ตาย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 จะมาเฝ้าหลายสิ่งหลายอย่างแต่นอนลุกลี้ลุกเลยผู้ขาดนี่ก็ได้ อ้าวนี่ล่ะพ่อแม่เอ้ย เพิ่นว่าจังว่ายากยุ่งยัง ควายหลายตัวมันถึงจองตัวหนึ่งของงาของตัวสองของงา อ้าวตัวสองของงาข้ามตัวสามของงามีตัวสี่ของงาบา ตัวห้าของงาโบกตัวหกของงาแต่หา ผู้มาซอยแก่ใครหายยงกับโบ เย เพิ่นว่าป่าตัวในห่างสร้างเต้นกระโดดเต้นเสียถึงตายเป็นความหมายสอน คนที่เบื้องต้นตามเบื้อง อย่าสิเพียงลายล้นในปีปนพักผ่อนคอยทำไปอย่ารีบร้อน สิ่งหนหอนอังกะใจ สมพ่อได้หากสิได้กะเคยไตต้องตรึกคติสอนลำเลิกต่อประเด็นเสียนหัว ยาย บุญมา ทนสู้สัตว์ทุกขังเวท เหตุพ่อขาดโพคำทำสั่งโคสุเนว ตอนนี้ลูกคนไปกระบวดแล้วลูกคนโกกระบวดแล้วเป็นแก้วจริงกว่องพลา ลูกคนไปกะลงนา ตั้งแต่เวลาเศร้า ยังแต่มันดาเจ้า เมางานอยู่บ้านโซ ทุกสิ่งอย่างนั้นก็ต้องค่าของเบผู้เดียวสำว่าเล่นวิ่งเปี่ยวเกี่ยวไกลไปหลายอัน ผ้าจังหันลูกใจแพงเต็งประจำบ่มีเว้น ทางผ้าเพ้นก็เตรียมไว้ ฝากคนไปถวายมอม ผ้าจังหันเมจังพร้อมบัดเพ้นนั้นได้ฝากเขา เสียจากเรื่องพระเจ้าข้าเข้าปางหาเก็บมอนกะตาค้อนไม่เปียงไปกะและเล่มจนเต็มตาเฝ้ากลับมาเกียมอนทั้งอาวร ลูกจู่ทงคงจริงมากแล้วได้รอ แก้วผู้เมกี ตอนนี้นั้นลมกะมิดอิงติ่งฟ้าสว่างจางฝนผ้าบนใสสีไฟสุรีกระฉายแจ้ง แสงตะเวนพวมกาบสวยมา แดดเริ่มแก่ เอาทั้งหน้าสงสารผู้เป็นเมฝ้าวเอลูกพกขวนเอามือส่วนกระตาพายบายได้กองเข้าหน่อยแล้วลงจากเคขาสมินใจดวงตาต่างโอราหนหอน บ่สังหรณ์นั้นไหนแล้วย้อนมีเนี้ยไข่ปวน สุข กะพาปะเทงเยทรงสีไข่กะพองกันยังให้จอกะบ่จันขากะสันพ่อขา สะเม็นมัวพ่อตาตากะมัวพ่อตาสีมืดวินเวียนลม จานเป็นลมเลยเศร้าโศน ห่มกระโดนอยู่ริมป่า เมื่อยให้เมื่อยหื้นแดดกัจะมันแดดวินกะวินมื่นตาขึ้นย่ำในว่าสันแม่แดดไล่กันยุบยับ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 อยู่ มื่นตากะบ่ขึ้นมื่นตายังไงกะวินมองวินมองที่พ่อเพิ่นว่าโรคสันระบาดมันเกิดขึ้นย่ำเมื่อยย่ำลาย่ำเฒ่าย่ำแก่นี่ตวดแม่ โอ้ย เมื่อกับตัดสินใจนั่งเศร้าจุต้นกระดาวก็คือสิย่าง ต่อไปอีกบ่ไหวดอกมันเมื่อยมันลา โอ้ยย่านเป็นลมและเศร้าโซนห่มกระดนริมปากว่าสิยังถึงน้ำเหลืออยู่อีกตั้งเครื่องทาง ยืนเอาไกล โอ้ยนั่งอยู่ใต้ห่มให้ใจกระปอนหวนหาน โลกท้องมา คงเขียวหอดกะหายแห่งลาม คงสิรอคอยตาผู้มันดา จนหาเขียวนั่งเข้าเดียวแล้วกะยาย ยายเท่าได้เศร้าล้มกลัวสมาสีมุมดอนใหญ่กะใจวิว โตกะหิวพอแข็งแต่ถ้ากินนมเท้า เขตเห็นเด คิดถึงข้าวหลังบน ยายบุญมาได้โอ้ เอา แต่พ่อมากหน่อยบ่ทันมอยละเมงตาย ถึงสิลำบากให้กะยังว่าพ่อทนทั้งสองคนเมียผัวบ่ได้กลัวจนให้ งานใดๆกะทนโซปูดันฟันฝ่าคู่สามีพัญญา เป็นคู่สมคู่สร้างบ่มีอ่างแดด คือจังสุขจริงล้นบ่ได้บุญแนวใดเลี้ยงลูกไปตามภาษาเชิญอุราเรื่องราน บาดที่มาป่าเมียแก้ว กับปู โนทิมโป ยตัดหนทาง ช่องน้อยลดตายจอยจังแม่ลกำ นะ ไผ่เนโนจัง ที่เป็นอันเกิดเจเก็บตายเห็นมาหลายกะตำละว่าบ่มีไผพ้นได้อยู่โดนกะไข่บางบอดในบางทิมง่าย โยกันหอดบันปลายจน ชะเลแก่เท่าเน่ารวมห่วมกัน เธอไม่เท่ายอดทองถือกระบองยอดเพชรคำเพิ่นมาไว้นั้น ก็เห็นอยู่ทมเท จึงได้เพสังขารหมูดหมอดมรณะมวล ตามกระบวนคนเฒ่าชลาการกะลวงโลด เอาจังเป็นบุญเพิ่นล้นกุศลสร้างแต่หลัง บัดหาโตเพิ่งสิมาเริ่มก่อตั้งสร้างก่อบ่ทันนานผัดมาถึงเข้าการหมดมรณะจอย จังเป็นกรรมของคอย ได้เข้มพลอย คู่ โอ้ยอดสาเลี้ยงลูกน้อยออกจนเท่าดอกแกงอมโยมผู้มานั่งล้อมฟังเทศนาฉัน เป็นคือกันนี่มีบ่นอ พ่อบ่ยังนำด้วย ของบ่สวยคือขายายบุญมา ผู้ลำบาก ยากก็ยากเล่นบ้านบ่จากบ้านกล่าวทะเล ง นับ ขออภัยที่ก้าวแจ้งให้ใจแวงแปรปวนฟื้นความหลังบ่สมควรอย่าว่ากวนในใจบุญโปรดเห็นใจผู้ไว้บุญขอระบายเบาสูอำไปหลายกะเก้าโมโดสิเอาอังใน เบาให้ฟังแล้วกะจึงได้เดินภาคในท่านก่อนบิดจากดอนกะลงนา ฟ้าวเล็งขาไว้ นับ ยังอีกดอนทางหน้าใจชรารีบยางกองเข้าหน่อยฟัดข้างทางซ้าย กะตาพายบางกะลัดลงใหญ่บ่ได้ไต่ต่ำทาง ย่างลงกังงัน โลดเมื่อยขาเอาแทนนับ เปลี่ยนคันแท้แล้วลงน้ำนับ บ่ไปตามนทาง ใต้ ขอบบ่อยากให้ใกล้บังสิหยอกให้ทวงถึงวิทย์จากดอนทงเบิงกะหอดบอนหน้าดอนบอนลูกชายมาเฮ็ดหากเป็นหน้ามุนเข้า ถึงเถียงนาและยายเฒ่ากะเบาใจ สิ้นสู วางสิ่งของทั้งปวงจังหันใจวาบ วาบ วาบได้แล้วยืนจ้องส่องหา ตอนนี้ลูกก่อนลาสิลาเมื่อยเศร้าทำจูความไหนนก ได้ส่องกัวเล่สาย แดดใกล้สิเที่ยงถอยน้ำมือห้อนให้ห้อนหุ่น ตาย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 พูนจะไม่ได้โบกมือเหลียวเบื้องต้นบาสีชมพูผุนตัวยืนค้ำเอวที่ลี่นาบูดอึ้งตึงตาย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  อ้าวเกิดยังก็ให้มันเกิดเท่าเมื่อเนี่ย จูหมได้นอกคำได้สองกัวเล่สายเห็นลูกชายจูหมหวาน เลี้ยวสบตาแล้วเอิ้นใส่ มาใบใบลูกแก้วแม่มาแล้วให้ดวงถึงมาเศร้าแต่ถึงนอลามาคำมา คำมากินข้าวก่อนแดดก็แห้งเพทอนสะอ่อนหาย แล้วพองสวย โนคำ ย